ฝันสู้ไม่ลงมือทำเราต้องมีสักวันคงเป็นเพียงฝันลอย
มาสด้า2ซีดานใหม่ รู้มีสไตล์ ดีไซน์ชีวิตได้ดั่งใจ
คือใคร
รองเท้ามอสโน เทรนด์ใสวัย teen
วงไม่ต้องหวั่นไหว
AJ DVD Home Theater พระเอกตัวจริง
แต่ก้าวคนเดียวมันคง
ขอบใจนะโบ
โอ๊ยนี่นายสุดยอดเลยจะหานักร้องให้ฉันทันไหมเนี่ย
โบลูกนักร้องมายังเดี๋ยวไม่ทันหรอก
พ่อ เออ ใกล้แล้วค่ะพ่ออีกแป๊บเดียวค่ะพ่อ
เออดี โอ้โหวันนี้ลูกพ่อแต่งตัวสวยงามมาก ขอพ่อบันทึกภาพก่อนนะ เฮ้ย ลืมกล้อง อย่าเพิ่งขึ้นเวทีนะลูกเดี๋ยวพ่อมาแป๊บเดียว
ค่ะ ค่ะ โอ้
บอส
อยู่ไหนอะอยู่ไหนนายหานักร้องให้ฉันได้หรือเปล่า
คือนักร้องเนี่ย คือ
นี่นายอย่าบอกนะว่านายหาไม่ได้อะ
ไม่ใช่หาไม่ได้คือ หาได้แล้วนักร้องเนี่ย
จริงเหรอ
อ่ะฮะ
แล้วอยู่ไหนอะ
อยู่นู่นเนี่ย
โอ้นี่ก็คงจะดีใจนึกว่าตัวเองฝันไปอะสิท่า แล้วก็ไม่ต้องมาขอบใจนะแล้วไอ้พวกนี้หรอกนะพอน้ารู้ข่าวจากไอ้สุดยอดมันไปบอกเนี่ยนะพวกน้าก็รีบพากันมาเลยแล้วไม่ต้องห่วงนะไอ้เรื่องประสานเสียงไอ้คอรัดคออะไรพวกนี้พวกน้าถนัด ใช่ไหมพวกเรา
ใช่ โอ้ยคอรัดคอนี่ผมชอบเลยเนี่ย
งั้นไปเตรียมตัวกันเลยอ่ะไป
โอ้ย Freedom for the fair.
เอาละพวกเราเดี๋ยวซ้อมให้โบเขาดูครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเนี่ยไม่เป็นกัน
ใช่
พร้อมนะพร้อมครับ3 4 ฮ่าฮ่าฮ่าฮิฮิฮิเอ้าฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยฮิฮิฮิเอ้าฮ่าฮิฮ่าฮิฮ่า
โอเค คือ ช่วยได้เท่านี้จริงๆสาสิเถอะ
ไม่ The show must go on อ่ะ พ่อไม่เคยสอนให้ฉันถอยหลัง ยังไงฉันก็ต้องขึ้นไปโชว์
ตาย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 
โอ้ย มาขนาดนี้แล้วก็ตั้งใจขนาดนี้แล้วเฮ้ยพวกเรามาเต็มๆให้เขาดูอีกครั้งหนึ่งเอ้า3 4เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้พวกนี้มาเห่าหอนอะไรแถวเนี้ย
อ้าวโอ้โหเรวัตทำไมพูดเยี่ยงนั้นเห่าหอนไม่ได้เห่าอย่างเดียวด้วยแต่เนี่ยกัดด้วยเว้ย
พ่อขา สงบศึกกันสักวันเถอะค่ะนะคะพ่อ
ใช่คือถ้าเกิดจะมีเรื่องอะไรก็ต้องมีหลังงานจบนู่นนะ
ฉันเห็นกันหลานฉันนะเว้ยเดี๋ยวจบงานนี้ก็คุยกันหน่อยนะเว้ย
จบนี้มีงานศพแน่
อย่านะขอร้องอย่า
โอเค
มาแล้วครับ
พี่โตจีริก พี่ทีโร่พร้อมมาช่วยทุกคนแล้วครับ
ก็ในเมื่อถ้าเกิดทุกคนตั้งใจกันขนาดนี้แล้วอะ เอาก็เอาค่ะ
เดี๋ยว คืออยากถามหน่อยว่าให้พวกเราเนี่ยร้องเพลงอะไร
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงได้ยินไหม ได้ยินไหม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
คนละเพลงแล้วก็ใช่ที่คนละเพลงไงแล้วใครล่ะก็ ไอ้บ้านั่นน่ะสิพาเคยไปร้องเพลงติ๊กชิโร่
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย ลูกฉันร้องเพราะเรียกไอ้บ้าเหรอโธ่ปากสุนัขนี่หว่าแบบเนี้ย
อ้าวพูดอย่างนี้ได้ไงล่ะไอ้หน้าแมวน้ำพูดอย่างนี้มันก็ต้องมีเรื่องสิเว้ยถ้าอย่างนี้นะมันต้องต่อยปากให้แตกต้อนรับลมหนาวหน่อยแล้วเว้ย
ห้ามหน่อยวินห้ามหน่อย โบ โบเฮ้ย ไปมาดิไปมาไป ไปมาไปมาเลย โบ เฮ้ยเดี๋ยวที่โบ จะวิ่งหนีมาทำไมเนี่ย
แล้วนายจะให้ฉันอยู่ที่ร้านม่วนใจเนี่ยนะ หาปิ๊บไม่ใช่คุมหัวก่อนละกัน
อ๋อโอเครอแป๊บนึงนะ
เฮ้ยจะบ้าเหรอฉันประชด
อ๋อ คือ ฉันขอโทษนะ ฉันก็แค่อยากจะช่วยเท่านั้นเองไง ถึงแม้ว่า นักร้องประสานเสียงของฉันมันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะแต่มันก็เกือบดีแล้วไม่ใช่เหรอถ้าเกิดว่าโบ๊ทไม่ทำเสียเรื่อง
อ้าวแล้วนี่นายว่าพี่ฉันทำเสียเรื่องเหรอ
ก็มันจริงนี่
ขอบใจมากเลยนะนายทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยวที่โบ คือ จะไม่ไปดูฉันตีระนาดเปิดวงให้ดรีมเฮาส์หน่อยเหรอ
ไม่อะ ไม่มีอารมณ์ดูอะไรทั้งนั้นอะ
เฮ้ยโบ นี่จะให้เป็นกำลังใจให้กันหน่อยเหรอ
ตาครับมาแล้วครับมาครับ เฮ้ย โอ้ยประจำที่แล้ว ฝันลอยลอย ที่พื้นตัวเราลอย